เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ ตอนนี้ก็สี่โมงครับเดี๋ยวไปดักหนูกัน หมายอยู่เนี้ย ไปดูหมายไปครับดักด้วงครับนี่ สองอันนะไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป เนี่ยหมายอยู่ข้างถนนเนี่ยมีดักมกวกไว้เนี่ย ไปดูหมายแล้วกันครับ นี่ครับ เนี่ย เข้าตอนะ สี่หนึ่ง นี่ผมเจอหมายไว้ตรงนี้นี่แอ่งแอ่งนี่เขาปักธงเนี่ย รอยมันข้ามม่องมาแล้ว นะครับเดี๋ยวไปดักอันหนึ่ง หยิบตัวกันเอาไหนดีวะ ครับเอานี้ แต่ก็ตรงนู้นหมายนึง แต่ตรงนู้นน่าจะมีตัวอยู่ ครับ อุ้ย เดี๋ยวพาดูหมายก่อน อ่าถึงหมายแล้ว นี่เห็นปะ เห็นไหม เห็นรอยตีนไหม นี่ครับ นู่นนี่รอยมันข้ามม่วงมาอย่างนี้เห็นปะ นี่ นี่ รอยนี่ รอยไปนี่ครับ นี่ หนูพุก หนูพุกแน่นอนนี่ครับ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ เท่ผมไม่ดักนู่นมุมนู่น ไปดักแล้วแม่ง เข้าห้องหลังวันนั้นผมรีบดักด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเซ วางด้วงก่อนนะครับ มาครับเดี๋ยวมา ใส่ด้วงกัน ตั้งกล้องกัน นี่ครับ ครับด้วงเอา พี วี ซี ครับได้อะ ยางน้อยๆอย่างนี้แต่เห็นยางน้อยอย่างนี้นะโคตรไอเนี่ยโคตรโคตรแดงอะ ยางยางมันแข็งนะ เงียบได้อะมินๆนะ ไปเดี๋ยว น้ำหอม นี่ ของผมใช้เป็นคอมฟอร์ตนะ ครับแป๊บนึงแป๊บนึงมินไปหน่อย เอาไอ้ตรงนี้เข้าไปไงอ่านี่ครับ ครับมินๆเลย นี่ครับคอมฟอร์ตฉีดแค่ตรงเหยื่อนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมต้องฉีดเหยื่อก่อน ฉีดเหยื่อเน้นๆหน่อย ภายนาอย่าฉีดข้างหลัง ถ้าฉีดข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่นะ เพราะว่าฉีดข้างหลังเนี่ยมันจะเข้าหลังเหมือนผมไง ครับแล้วก็ฉีดข้างหน้าหน่อย ครับฉีดข้างหน้าเรียกกิน ครับประมาณนี้ป่ะแล้วเราก็ทำให้มิ่นนะโยนน้ำหอมไปนี่ ครับเดี๋ยวไปดักกันเลย ผมดักเองนะ มุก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 ไว้ก่อนนะ มาเดี๋ยวพาไปดูหมายอีกที เพื่อนนะครับพาไปดูหมายนี่ครับ เมื่อกี้ครับกล้องดับนะนี่ ปะ นู่นรอยมาข้ามมาจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะนี่รอยเดินแรกเลย เดี๋ยวเอาไปใหม่ส่งกันครับ ตรงนู้น เดี๋ยวขอ แบ่งคลิปไปนะเดี๋ยวไปคลิปสองใหม่นู้นครับเดี๋ยวไปตัดต่อ ต่ออีกต่อจากคลิปเทียวนะมาต่อ ตรงนู้นไม่มีนะ นวดตรงนู้นนี่ดักนี้จุดหนึ่งแล้วก็ ครับมาเจอแล้วเจอแล้ว ขออนุญาตเด้อ ค่อยๆครับอุ้ยเหยียบข้าวเขา นี่ บ้า บ้า รอยเข้าไปนู่น จะเหยียบรอยตีมันจะนี่ปะวะ จะรู้ปะวะไม่รู้มั้งนี่รอยเป็นคราบนี่ ไปเดี๋ยวเราใส่ด้วงกัน แป๊บแป๊บ ตั้งไว้นี่ครับนี่ครับ ใส่เลย นี่ไม้งอเนี่ยไม้ไผ่อ่อนไป ใช้ได้ ไม่รู้ตัวเดียวกันหมดนะแต่ผมดักไว้งั้นนะ กันไว้ก่อน นี่ฉีดน้ำหอมไว้นะผมลองฉีดแต่จะฉีดจริง ความมั่นใจ นี่ครับ ฉีดไป นี่ พยายามเนี่ยเช็ดทั้งหลังเลยนะกลิ่นน้ำหอมจะได้ ไม่ต้องติดทั้งหลัง แล้วเราก็เนี่ย วางขวดน้ำหอมไปก่อน ครับมินๆอย่างนี้ เฮ้ ไปเดี๋ยวเอาไปดักกันรอผมดักแบบนึง ไปเฮ้ยแล้ว ขออนุญาตขออนุญาตขอได้เลย วางไว้นี่ วางไว้ข้าง นี่กลางคืนมันมา ต้องวางไว้อย่างนี้เข้าแล้ว โอเคมองไว้หนึ่งครับ มันกันเข้าหลังมันเข้าหลัง โอเค ครับได้แล้ว ว้าเละเลย ดึงรองเท้าผมขึ้นมาก่อนติด ติด ที่หายเหยียบข้าวหอยหมดเลย โอ้ยเป็นไหนเอ้ย ยาย ยายข้างบ้านครับเดี๋ยว ทำข้าวให้หมดเหมือนเดิมหมดเดี๋ยวเขาด่า ไม่ได้แค่รู้นะ เดี๋ยวเขาด่านะ ตั้งไว้เหมือนเดิม เขาด่า ข้าวที่เขาเอาไว้จับขึ้นตั้ง โอเคครับได้อะ ไปปักตรงนี้ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้ากันครับ โอเคครับจบแค่นี้นะ ครับข้าวผมตั้งไว้ให้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเขาด่าครับถ้าข้าวผมมี โอ้ผมดักไว้ให้หน่อยนู้นแล้วก็ตรงนู้น พรุ่งนี้เอาคุณครับ ไปกลับบ้านครับ